สามแล้วก็แวมไพร์
สาม
ใช่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ
เอ่อก็มีเสือเนาะ
อ่า
แล้วก็มีอ่าของ Netflix ไต้หวัน
อ่า
ใช่ไหมครับ แล้วก็มีที่เป็น Zomvivor ใช่
มาพร้อมกันหมดเลยทีเดียว
ตุลา สามโปรเจกต์
เออเป็นไงบ้างอะสมการรอคอยไหมเพราะหลายคนอยากเห็นหน้าเรา
อืม
ก็ช่วงที่ห่างไปก็ ไปทำงานนี่แหละครับ แล้วก็มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ ก็ สมการรอคอยแน่ๆครับ ทั้งสามโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ยอดเยี่ยมทั้งสามโปรเจกต์ใช่
แล้วหลังๆพี่เวียจะรับเป็นแบบงานหนังใหญ่อะไรเยอะเหมือนกันนะคะ
ซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันมัน
อืม
ระยะเวลาในการทำงานมันจะสั้นลง
อ่า
ใช่ เพราะว่า ถ้าสมัยก่อนเราเราทำงานก็เจ็ดแปดเดือนเรื่องหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ประมาณสองสามเดือนก็ก็เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
อย่างในหนึ่งปีเราจัดสรรเวลายังไงบ้างเพื่อถ่ายหนังกับเอ้ยทำงานกับครอบครัว
จริงๆแล้ว เราก็ รับทีละเรื่องนั่นแหละ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็เออเราก็จะพยายามจริงๆเราอยากเที่ยวตลอดเวลาแหละ ก็ก็จะพยายามเวทกันระหว่างการทำงาน แล้วก็ให้เวลากับครอบครัว ใช่แล้วก็เที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ดี หลายคนดีใจได้เห็นพี่เวียร์โกนหนวดแล้ว
ใช่ครับจริงๆโกนหมดแล้วนะ
เออ
พอดีวันนี้คืออยากให้มีความเข้มขึ้นก็เลยก็เลย
อ่า
ติดหนวดมา
ก็เลยติดติดหนวดนิดนึง
อะไรเอ่ยที่โกนหนวดแล้วตัดผม
ก็โปรเจกต์หนึ่งถ่ายอยู่เป็นเป็นซีรีส์ยังยังยังบอกไม่ได้ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งครับผม
อืมเสียดายมั้ย เสียดายมั้ยเพราะว่าเราลากมาตั้งแต่ต้นปียังจะ
หนวดใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็ตอนแรกก็ก็นิดนึงนะแต่พออ้าวเราต้องเริ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วซึ่งซึ่งเขาต้องให้เราโกนอะไรเงี้ย ก็พอถึงเวลาแล้วก็โอเค
อืมอืม
เพราะว่า มันมันคงไม่มีอะไรให้เราไว้อย่างนี้อีกแล้วนะเอาเอาจริงๆเนาะ
เออเออ
เออแล้วก็หรืออาจจะมีอีกก็ไม่แน่
อ่า
ก็ก็ ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะผมไม่เคยไว้ยาวขนาดนี้มาก่อนก็น่าเสือน่าจะเป็น โปรเจกต์แรกเลยที่ที่แบบไว้หนวดไว้เคราผมผมยาวอะไรขนาดนี้ครับ
อืม
ลูกสาวจำหน้าพ่อได้ไหม
ก็จำได้ก็จำได้
เขาน้องให้น้อยหอมไหมพี่เวีย
ก็บางทีก็จะมีแบบหนวดเจ็บเจ็บเขาบอกเออโดนหนวดแล้วเจ็บเจ็บ
เออเออ
เออเออ
เออ
แต่พักหลังๆเขาก็ชินแล้วครับ
เออแล้วภรรยาดีใจไหมได้สามีหน้าใสกลับมา
เออ
<laughs> เขาก็แซวครับเขาบอกว่าเนี่ยโปรเจกต์เสร็จแล้วโกนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
เออ
จริงๆเขา
โกน
เขาอยากให้มีหรือไม่มี
เขาชอบแบบไหน
ได้หมดทั้งคู่ครับ
อ่า
พี่เวียพี่เวียต้องวางแผนไปเที่ยวกันตลอดเลยไหมคะกับที่บ้าน
จริงๆอ่ะ เอาจริงนะ เที่ยวนี่คือแบบ ชอบมากเลยอ่ะ
เออ
แต่งานก็ต้องทำ
เออ
ใช่ไหมจริงๆแล้วเราเราพูดถึงเรื่องอยากจะไปแบบเที่ยวอยากจะพาลูกไปเที่ยว อยากจะไป trekking อยากจะไปเดินธรรมชาติกันพูดทุกวัน
ค่ะ
ทำงานอยู่ก็พูด <laughs> เพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นแรงผลักดันมั้งเรารู้สึกว่าเราเรามีความสุขอะเวลาเราได้แบบไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ย
เออ มันต้องมีทริปทุกเดือนเลยไหมพี่เวียร์
อันนี้ใกล้
ถ้าเป็นไปได้แต่ตอนนี้มันทำงานไง
อ๋อ
แต่จริงๆก็มีเวลาสักสามวันก็บางทีก็ไปอยู่ไปอยู่บ้านต่างจังหวัด
อ๋อ
พี่เวียร์พี่เวียร์รับงานเยอะมากเตรียมเตรียมตัวเป็นแบบว่าคุณพ่อลูกสองหรือเปล่า
ใช่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดครับตอนนี้คือแบบว่าก็เต็มที่กับวิลิน
อืม
เหมือนทางคุณแม่เขาก็บอกว่าพร้อมแล้ว แต่ว่าบ้วนมาถามพี่เวียร์
ใช่
<laughs> จริงๆคุณแม่เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วเราก็ full time เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็รู้สึกว่าให้พร้อมจริงๆเพราะคนที่เหนื่อยที่สุดก็คือแม่ครับ
อืม
หรือว่าต้องรอให้เข้าโรงเรียนก่อนแล้วค่อยเริ่ม
ค่อยว่ากัน <laughs> รอให้ถึงตอนนี้ก่อนเพราะตอนนี้เราพยายามยื้อให้เขาอยู่กับเราให้นานที่สุด
อ่ะ
ก่อนจะเข้าโรงเรียนเพราะว่าเรา
อ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าเด็กอะไปไปไปเรียนตอนที่แบบยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปเรียนอ่ะเขาก็ไม่มีความสุขหรอกเขาน่าจะอยากเล่นมากกว่าเราก็จะคอยดูว่าเราอาจจะมีคุณแม่คุณวิกกี้ก็จะคอยดูว่ามันอาจจะมีหลักสูตรอะไรไหมที่สามารถอยู่ที่บ้านได้แล้วพอถึงเวลาจริงๆเราก็ค่อยให้เขาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คืออยากให้ไปเรียนเต็ม full time มากกว่าต้องไปเรียนเตรียมอนุบาล
อืมอยากแบบถึงเวลาก็ค่อยไปไปเรียนละกัน
อ่า
ไม่ต้องแบบไปพลีไปอะไรหรอกไม่ต้องไปเตรียมไม่ต้องอะไรก็ถึงเวลาก็ค่อยเรียนก็อยู่กับพ่อแม่สอนนี่แหละ
อ่า หรือ หรือว่ามันจะทำไว้ด้วยว่าพ่อแม่ก็ต้องเตรียมใจไปด้วยลูกจะต้องไปอยู่โรงเรียน
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นไงเนาะ
เออ
คิดภาพแล้วไหมว่าเราจะร้องไห้ฟูมฟายไหมว่าลูกไปแล้วต้องวิ่งเกาะรั้ว
ก็คงก็คงต้องมีแหละ
ศุกลวัฒน์เกาะรั้วดูลูก
อืม
<laughs> ทั้งคู่อะฮะพ่อแม่คุยกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปแอบดู
เออ เออ
ที่โรงเรียน
<chuckles>
เคยสงสัยไหมว่า
สรุปคือน้องน้องไม่ร้องพ่อกับแม่นั่งร้องอยู่ในรถ
นั่งร้อง สองคนนั่งร้องกันกอดคอร้องไห้
อ่ะแล้วถามเขาไหมว่าถ้าเขาไปโรงเรียนเขาจะยังไงเคยคุย
<laughs> ยังไม่ได้คุยครับพยายามไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังว่าเดี๋ยวต้องไปโรงเรียนนะอะไรเงี้ยเขาแค่บอกเขาว่าเดี๋ยวเราคือคุณแม่เขาซื้อหลักสูตรซื้อหนังสือซื้ออะไรมาอะไรเงี้ยเขาก็สอนทุกวันครับคือเรามีอะไรเราก็สอนเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือพ่อกับแม่นี่แหละผ่านมาแล้วเรียนมาก่อนรู้ <laughs> เราก็สอนสอนสอนเขา
โอเคไหม
นะ
อีกอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่เวียร์ค่ะอยากให้พี่เวียร์ช่วยให้กำลังใจพี่ๆทหารที่ชายแดนตอนนี้หน่อยค่ะ
ตอนนี้มีอะไร
ตอนนี้ที่ชายแดนนะคะที่เขาแบบมีการปะทะกันขึ้นมาอีกอยากให้พี่เวียร์ช่วยช่วยให้กำลังใจพี่ๆทหารนิดนึง
อีกแล้วเหรอฮะ ได้ครับ ครับผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ให้กำลังใจพี่ๆทหารที่ชายแดนนะครับก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
อืมขอบคุณค่ะพี่เวียร์ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ